สวัสดีนะครับ วันนี้พบกับช่อง Let's Go Story นะครับ วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆนะครับ ไปดู MSX นะครับ แต่งเยอะเลยทีเดียวนะฮะก็เป็นการแต่งสไตล์ อเมริกันนะฮะก็จะเป็นล้อโตๆนะฮะแล้วก็ ราคาก็ครึ่งแสนนะ ก็จะเป็นยังไงก็ จะพาไปดู ตอนนี้เรากำลังขับรถ วันนี้ก็มากับ RXK Concord นะฮะ เอารถเก่ามาบุกกันเลยทีเดียวเนาะเพื่อนๆเนาะก็ไปติดตามชมกันได้เลยครับ ไป สวัสดีนะครับ วันนี้พบกับช่อง Let's Go Story นะครับ วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาดู MSX นะครับ ที่มันไม่ใช่ MSX ธรรมดานะครับ <laughs> ซึ่งเจ้าของก็ได้ทำการตกแต่ง ไปมากเลยราคา เกินครึ่งแสนนะครับ เราก็จะมาถ่ายให้ดูนะครับสำหรับคนที่เป็นสาย MSX อันนี้เขาเรียกว่า ทรงอะไรครับ
อเมริกา
โอ้
ล้อโต
ล้อโตนะครับ
หรือที่ชื่อที่ไทยเขาเรียกว่าสายย่อครับ
สายย่อ เดี๋ยวอันนี้ก็เดี๋ยวแนะนำเจ้าของรถก่อนนะครับ ก็ ท่านอะไร
ชื่อบอล
<laughs> บอลชื่อบอล ก็แต่ก่อนก็ขับเป็นตัวแบบรุ่นใหญ่แบบนั้นเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ
ครับ มีตัวอะไรบ้างครับแต่ก่อนที่ขับ
มีฮายาบุสะ
ฮายาบุสะ
แล้วก็แบล็คเบิร์ด2 คัน
แบ็คเบิร์ดนะครับ
มีฮาร์เลย์
ฮาร์เลย์
อิเล็กต้าเครื่อง1,200
1,200นะ
แล้วก็ ชาโด750
ชาโด750นะ
ใช่
แล้วก็เป็นไงมาไงถึงลดลงมาเล่น
คือจริงๆ MSX ของผมมันเป็นคันแรกเลย
<laughs> คันแรกนะครับ
ที่ซื้อมาแล้วทีเนี้ย
ครับ
เกิดอุบัติเหตุแล้วรถมันก็จอดอยู่เฉยๆไม่ได้ทำอะไรก็เลย ทำซะเลยแต่งจอดอยู่บ้านเฉยๆครับ
อ๋อแต่งจอดอยู่บ้านเฉยๆนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวจะพามาไล่ดูอะไหล่เลยนะครับ อะไหล่ต่างๆนะครับของ MSX คันนี้นะครับ เดี๋ยวเขียนเจ้าของไว้ใกล้กัน
ต้องเขียนด้วยเหรอ
เดี๋ยวได้เข้าเฟรมเดี๋ยวได้เข้าเฟรม
เฮ้ยไม่ต้องเข้าก็ได้นั่งเฉยๆก็ได้
<laughs> เอาเริ่มจากง่ายๆเลยครับ อันนี้ชิ้นนี้
ฝาครอบชุดนี้
ฝาครอบชุดนี้
ข้างละ 400
ข้างละ400นะครับ เกียร์โยง
เกียร์โยงชุดนี้900ครับ
ชุดนี้900นะครับ
แต่ตัวนี้พวกนี้ไม่แพงครับอะไรพวกนี้อะไรทั่วไป
อะไรทั่วไป
แต่ที่แพงเลยคือ
มีอะไรมั้ง
ชุดล้อ
ชุดล้อ
คู่นี้แม็กเราเองสั่งช่างเขาผ่าพร้อมยางทำสี หมดไป 15,000
อ๋อ ชุดล้อนี้15,000
ใช่ครับยางหน้ากว้าง 5.5 นิ้ว
อืม
ขอบ 13 ยางหลังหน้ากว้าง 7 นิ้วขอบ 13
อืม ก็ คือรวมหมดแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
รวมหมดแล้วครับหน้าหลัง
หน้าหลัง
15,000
15,000รวมยางไหม
รวมแล้ว
รวมแล้ว และโช้คนี้ของอะไรเนี่ย
โช้คนี่เป็นของสปาร์ค135ครับ
สปาร์คเลยถามว่า
ใช่โช้คสั้นเพราะเราหาไม่ได้แล้ว
อ๋อ
เลยได้ตัวนี้มาแทน
สายย่อ
สายย่อ
สายย่อแท้ทรูนะ
จริงๆอนาคตจะมี โช้คลมหน้าหลังแต่รอผมหายก่อนน่าจะไม่เกินปีหน้า
อ๋อโช้คลมหน้าหลัง ค่อนข้างเตี้ยเลยนะ
ถ้าได้โช้คลมมันจะแป๊กเลย
<laughs> อ๋อ
<laughs>
ส่วนเครื่องอะไรนี่ก็เดิม
เครื่องมีทำอัพขยับซ้ายนิดนึงเพราะว่ายางหลังเรามันหนัก
อ๋อ
มันต้องขยับตาม
เป็นขยายลูกสูบอย่างเดียว
ใช่ครับ
เป็นไซส์เท่าไหร่แล้ว
เดิม50
เดิม50แล้วก็ พวกอันนี้ก็เป็นของแต่งทั่วไปใช่ไหมครับ
ตอนนี้ถ้าเป็นแฮนด์เป็นของร้านโดยตรงครับของร้าน
อันนี้โดนมาเท่าไหร่ครับเนี่ย
เฉพาะแฮนด์นี่ก็น่าจะ 2,000 กว่าบาทได้มั้งถ้าจำไม่ผิดนะเพราะผมก็ทำมาได้สักพักแล้วอะ
2,000 เฉพาะเนี่ยใช่ไหมครับเนี่ย
<laughs> ชุดแฮนด์เลยครับ
ชุดแฮนด์เลย 2,000แล้วนี่ไฟหน้า
ใช่ ไฟหน้า สั่ง Lazada 900 ครับ
Lazada 900
จะสั่งจากต่างประเทศ
ชุดนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ชุดนี้ ส่วนโช้คนี่ก็แปลกๆนะเนี่ย
โช้ คหน้า 3,300โช้คตัด
โช้คตัด3,300
ใช่
พวกจานอะไร จานนี้ของอะไรนะครับ
จานนี้ของ HRV จาน HRV ราคาตอนนี้อยู่400
H
กว่าบาท
400กว่าบาทใช่ไหมครับสำหรับจาน เก็บรายละเอียดได้ สวยงามแล้ว แล้วก็ปั๊ม
ปั๊มแบมโบ้
แบมโบ้
คู่นี้ทางร้านใส่มาให้
นี่ คุณนี้ทางร้านใส่มาให้
ใช่
จะมีอะไรอีก <laughs> เราหาก่อน
ก็มีชุดน็อตทั้งคันนี่ก็น่าจะเป็นหมื่น
ชุดน็อต
ใช่
น็อตนี่น็อตเป็นไทเท
ไทเทครับ
แท้ไหมเนี่ย
แท้ครับ
โอ้จัดแท้เป็นหมื่น
แล้วก็มีกรองอากาศ
มีกรองอากาศ
ใช่กรองอากาศต้องผ่าจากข้างหน้าเข้ามา
ไล่น็อตไทเททั้งคัน เนี่ยท่อนี่ <laughs> สะดุดตามาก
ท่อโยชิตัวนี้ 4,500
4,500นะครับ อันนี้คือสั่งทำรูปทรงเองใช่ไหมนะครับ
ใช่ครับที่ร้านเขาจัดการให้แต่งเสียงนุ่มเสียงทุ้ม
เสียงนุ่มเสียงทุ้ม อาร์ม
ตัวนี้ของอเมริกา
เมกา
900
900ยืดได้
เอ้ย 1,600 1,600 ยืดได้6
1,600ยืดได้
นิ้วครับ
ยืดได้6นิ้ว
สูงสุด6 นิ้ว
ตอนหน้าหลังก็แบมโบ้เหมือนกันเลย
ใช่ครับ
หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับที่พามาดูนะนี่ไฟ มันเป็นไฟใช่ไหม
บังลมใช่ไหม ไม่ครับเป็นบังลมไม่เฉย
อ๋อ บังลมเฉย
บังลม 3D ไม่ใช่
อ๋อนึกว่ามันเหมือนไฟ ไม่ใช่มีอะไรอันนี้ สายคันเร่ง
สายคันเร่งนี้ ชุดนี้450
มันของอะไรนะสายคันเร่ง
ของโมโตอาฮะ
โมโตอา หลักๆก็จะประมาณนี้เนาะ
ใช่
ไม่มีตรงไหนแล้วเราก็
ฟังเสียงได้ครับ
ถามเดี๋ยวถามราคาโดยรวมก่อนครับ
ทั้งหมดก็50,000 นิดๆใช่กับ
50,000 นิดๆ ของ
การจัดทรงกับอะไรท
การั้จัดทรงกับอะไร
งหมดนี้
ก็เพื่อนๆที่สาย MSX นะครับช่องเราก็เคยซื้อ MSX มือสองมาแล้วเนาะก็ เป็นการตอบรับที่ดีนะครับอันนี้ก็จะพามาดูแนวทางการแต่งนะครับ แต่งแบบนี้ไม่ค่อยเจอนะครับ
ส่วนน้อยครับ
<laughs> ส่วนน้อยนะเพราะมันใช้เงินเยอะมากเลย ถ้ารวมกับราคารถนี้ก็ไปซื้อบิ๊กไบค์ได้เลย
ใช่
<laughs> รวมกับราคารถซื้อบิ๊กไบค์ได้เลย ก็สุดท้ายนี้เดี๋ยวลองฟังเสียงท่อเนาะ
ได้ครับตามสบายเลยเดี๋ยวผมรบกวนมาดึงขาตั้งผมออกมาทางนี้นิดนึง
<laughs>
มันจะล้มง้างออกมานิดนึงครับ
ตรงไหนครับ
นี่ขาตั้ง
อ๋อง้าง
ง้างออกมาข้างนอกนิดนึงครับ
ยังไง
ดึงออกมาเลย
โอ้
ให้มันอยู่ก่อน
เอ้ยขาตั้งนี่ <laughs> ยังไม่ได้ ดูเท่เนี่ยเท่าไหร่เนี่ยขาตั้ง
ขาตั้งนี้550เอ้ย
550
900แต่ถ้าเกิดว่าซื้อ
900
Lazada 500เพราะมันไม่ใช่ตัวนี้มันจะเป็นของอีกยี่ห้อหนึ่ง
อ๋อ เพิ่งเห็น <laughs> หลักๆนี่เก็บน็อตไทยเนี่ยเก็บน็อตไทเทครับ
เกือบทั้งคันแล้ว
เกือบทั้งคันนะเป็นหมื่นแล้วเดี๋ยวเรามาฟังเสียงนะครับ
ใช่ใช่ ปุ่มสตาร์ทอยู่
อยู่ไหน
ข้างหน้าตักเลย
นี่โอ้โหปุ่มสตาร์ทจากอยู่แถวนี้เปลี่ยนมานี่นะครับเนี่ย อันนี้ก็จะแบบนุ่มๆนะครับ ก็ไม่ดังอะไร นุ่มๆเพราะๆไม่บิดให้ฟังนะมันหนวกหูชาวบ้านให้ฟังแค่นิดหน่อยพอ นี่ประมาณนี้นะเพื่อนๆวอยไม่เอา
โอเคได้เลยเอาเลยเอาเลย
โอ้โห เดี๋ยวปิดกระดับกุญแจปกติ เดี๋ยวขออภัยให้ฟังเยอะไม่ได้มันรบกวน ชาวบ้านนะครับเดี๋ยว หลังจากนี้เดี๋ยวถามก่อน และหลังจากนี้ก็มีโปรเจกต์ที่บอกใช่ไหมครับว่าจะทำเป็น
ใช่อันนี้ชุดใหญ่น่าจะหมดอีกเป็นแสน
หมดอีกเป็นแสนทำอะไรครับหมดอีกเป็นแสน
โช้คลมหน้าหลังแล้วก็เปลี่ยนอะไหล่ชุดที่ผมบอกว่าเป็นชุดธรรมดาชุดเกียร์โยงชุดครอบเครื่องอะไรพวกนี้ผมเปลี่ยนใหม่หมดเลย
โช้คลมหน้าหลัง
เปลี่ยนไปใส่พวกตัวแพงตอนนี้เป็นเหมือนทำเป็นต้นแบบไว้เฉย
ทำเป็นต้นแบบ
ใช่ครับ
เดี๋ยวต้องหมดอีกเป็นแสน
หมดอีกน่าจะหลายแสนต้องใช้ว่าหลายแสน
ใช้คำว่าหลายแสน
ผมตั้งใจไว้ว่าจะทำประกวดงานที่แล้วพลาดเพราะผมป่วยอยู่
โห
งานที่แล้วเมื่อ10 กรกฎาคมนี่เอง
นี่อาจจะเป็น MSX อาจจะเป็นคัน แรกเลยถ้าสมมุติว่าจบอีกเป็นแสนนะ จะเป็น MSX ที่เป็นราคาบิ๊กไบค์ไปแล้ว <laughs> บิ๊กไบค์อายแล้วบอกเลยเดี๋ยวก็จะพามาดูนะครับถ้าสมมุติว่า ได้หายแล้วก็ไปทำอีก ก็จะพามาชมอีกนะครับก็ สำหรับวันนี้ก็พามาดูประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพาดูโดยรอบอีกทีหนึ่งนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรานะครับแล้วก็เราจะได้แบบพาเพื่อนๆมาชมอีกนะครับส่วนใครถ้าอยากจะดูคันแบบพี่เบิ้มคันนั้นนะครับว่า มันเป็นยังไงนะครับราคาเท่าไหร่เขาเล่นกันยังไงก็จะมารีวิวให้ดูเนาะก็เม้นบอกได้นะครับก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวขอบคุณเพื่อนกันนะเพื่อนบอลนะก็เป็นเกียรติมากครับให้มาถ่ายนะครับว่าอยู่กรุงเทพกว่าจะได้กลับมามัน
ยินดีครับยินดี
ยากเหลือเกินคันนี้มองอยากจะถ่ายมานานแล้วครับก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ